One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ ในเรื่องของปฏิกิริยาของกรดกับโลหะ แล้วก็ปฏิกิริยาของเบสกับโลหะ เราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการชมคลิปวิดีโอของเพื่อนก่อนนะคะ ที่ได้ทำการทดลองมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ซึ่งน่าสนใจหลายคลิปเลย ซึ่งก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนะคะ ครูก็อยากจะขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความสำคัญนะคะ กับการชมคลิปวิดีโอของเพื่อน ที่เพื่อนนั้นนะคะ ได้มีความตั้งใจในการทำคลิปวิดีโอมาเพื่อที่จะมาให้พวกเราได้ดูกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันเด็กหญิงไพลินจิรกุลทิตินะคะ วันนี้ก็จะมา ทดลองเรื่องเกี่ยวกับกรดกับเบสนะคะ ซึ่ง indicator ธรรมชาติที่เราจะใช้ก็คือส้มค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็คือ ที่เราเอาไปบีบส้มมา มันก็จะเป็นน้ำส้มนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะแบ่งแก้วออกมาเป็น4แก้วนะคะ ซึ่งสารที่เราจะใช้ก็จะมี น้ำยาสระผมค่ะ แล้วก็ ครีมทาผิว แล้วก็ผงซักฟอก แล้วก็เจลล้างมือค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแก้วแรกนะคะ แก้วแรกที่เราจะทดลองก็คือน้ำยาสระผมค่ะ เราก็ใส่ส้มไปค่ะ น้ำส้ม แล้วก็ ผสมค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีที่ได้ค่ะ เมื่อเทียบกับอันนี้ก็เห็นไหม มันจะมีความต่างกันเลย สีมันก็จะอ่อนลง แล้วก็สารทดลองที่2นะคะ ที่เราจะใช้ก็คือ ครีมทาผิวค่ะ เราใส่ครีมทาผิว ก็ใส่น้ำส้มค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่ได้นะคะโอ้ย เห็นไหมเมื่อเทียบ สีมันก็จะแบบว่าออกครีมครีมอ่ะ แล้วก็สารทดลองที่3นะคะ ที่เราจะใช้ก็คือ ผงซักฟอกค่ะ เราจะใส่ผงซักฟอก ก็น้ำส้มค่ะ เราก็ผสมกันค่ะ อันนี้ก็คือสีที่ได้นะคะ ก็คืออย่างนี้ แล้วก็สารทดลองที่4นะคะ ที่เราจะใช้ก็คือเจลล้างมือค่ะ เช็ดก่อน แล้วก็จะใส่เจลลงไป ก็น้ำส้มค่ะ ก็ผสมกันค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะได้อย่างนี้ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้อง จบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูผลการทดลองกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุริดาเกตมณีนะคะ วันนี้เราจะทำการทดลองเกี่ยวกับ indicator ธรรมชาติจากดอก ของต้นทองอุไรค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้ มาใส่ใน indicator ธรรมชาติของเราค่ะ เพื่อให้สีของ indicator ธรรมชาติของเรานั้นออกเป็นสีค่ะ และทิ้งไว้อย่างนั้นประมาณ 5 หรือ 10 นาทีค่ะ อันดับต่อมานะคะ เมื่อเราได้สีจาก indicator ธรรมชาติของเราแล้ว เราก็นำมาทดลองกับสาร 4 สารที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ สารที่ 1 ค่ะ มะนาวค่ะ สารที่ 2 ค่ะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ สารที่ 3 น้ำยาล้างจานค่ะ สารที่ 4 น้ำส้มสายชูค่ะ สรุปผลการทดลองค่ะ
ก็นะครับสำหรับการทดลอง indicator ธรรมชาติของผมนะครับ <coughs> จะใช้เป็น ดอกอัญชันนะครับสำหรับสารละลายอันแรกก็คือ น้ำยาล้างจานครับใส่ลงไปเยอะๆเลย แล้วคนให้มันจับกันให้มันเกาะเข้าหากันครับ แล้วก็สังเกตดูสีของมันนะครับมันจะออกแบบว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มขึ้นมาหน่อยนะครับ ค่า pH น่าจะอยู่ที่สักประมาณ 9 นะครับ ต่อไปนะครับสารละลายอันที่ 2 คือนมสดนะครับใส่ลงไปเลย แล้วพอคนให้เข้ากันครับก็ สังเกตสีกันอีกนะครับ สีจะเหมือนนมเย็นเลยครับ แค่เป็นสีฟ้าแทน ค่า pH จากที่ผมไปค้นหามานะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 ถ้าผิดก็ขอโทษจริงๆนะครับดึกๆแบบนี้หาอะไรมันก็จะมึนๆหน่อย ต่อไปครับสารละลายอันที่ 3 ก็คือไอ้เจ้าน้ำยาสระผมนี่นะครับ ก็ใส่ไปเลยครับแล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิม แล้วก็มาสังเกตสีกันครับ สีก็จะออกประมาณสีน้ำเงินอีกแล้วครับ ส่วนค่า pH น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8 นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยจริงๆนะครับ จบคลิปไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกิติศักดิ์ดีวิลีนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลอง indicator ธรรมชาตินะครับ อันนี้คือน้ำอัญชันครับ แล้วก็สารละลายผมจะใช้เป็นเบตาดีนนะครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชู แล้วก็ <laughs> นี่เป็นน้ำยาไฮเตอร์นะครับ แล้วก็มะนาวครับ เดี๋ยวมาเริ่มมาเลยครับ นี้ <coughs> อะไรวะเนี่ย เบตาดีนสีจะออกน้ำตาลออกใสๆนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูจะออกม่วงๆใสๆเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นน้ำยาไฮเตอร์นะครับ จะออกอมชมพู แล้วก็มะนาวก็ออกอมชมพูขุ่นๆเหมือนกันนะครับ
สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคลิปวิดีโอของเพื่อนเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวปรบมือให้เพื่อนรัวๆเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ อย่างที่ครูได้บอกนักเรียนไปแล้วว่า ครูนะคะจะมีการนำคลิปวิดีโอของเพื่อนๆของเรา มาให้นักเรียนได้ชื่นชมนะคะสำหรับในผลงานของเพื่อนที่ตั้งใจนะคะที่จะทำงานส่งครูแล้วก็เพื่อที่จะฝึกนะคะให้เราได้ทำคลิปวิดีโอพัฒนาฝีมือตัวเองด้วยและที่สำคัญเลยเราก็ยังได้ฝึกนะคะการที่จะรู้จักชื่นชมนะคะผลงานของผู้อื่นแล้วก็ให้เกียรตินะคะในการตั้งใจดูผลงานของคนอื่นด้วยนะคะ และตอนนี้ครูก็เชื่อว่านักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนในเรื่องต่อไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้ในเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็มาพบกับครูมะเหมี่ยวเหมือนเดิมในรายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็พานักเรียนออกมานอกสถานที่นะคะ วันนี้คุณครูอยู่ที่ร้านไอศกรีมยักษ์นะคะ ที่พัทยานั่นเองสวยงามมากๆ พาไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศสำหรับร้านไอศครีมที่พัทยาสวยงามมากๆเลยใช่ไหมลูกสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับครูมะเหมี่ยวนะคะซึ่งวันนี้เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของอะไรเอ่ยนะคะวันนี้เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของปฏิกิริยากรดกับเบสนะคะที่มีต่อโลหะนั่นเองนะคะซึ่งปฏิกิริยาของกรดกับเบสนักเรียนก็ได้เรียนรู้กันมามากพอสมควรแล้วไม่ว่าจะเรียนรู้ในเรื่องของค่า pH เท่าไหร่เป็นกรดเท่าไหร่เป็นกลางแล้วก็เท่าไหร่เป็นเบสนะคะแล้วที่สำคัญเลยนักเรียนได้ทดสอบนะคะความเป็นกรดเป็นเบสจาก indicator ธรรมชาติซึ่งตอนนี้ส่งงานกันมาเกือบ 100% แล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของกรดเบสอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นในเรื่องของกรดเบสที่ทำปฏิกิริยากับโลหะแต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้นะคะการทำปฏิกิริยานักเรียนได้ทำการบ้านใช่ไหมลูกในส่วนของที่ครูได้สั่งไปนะคะก็คือในเรื่องของโลหะคืออะไรแล้วก็ให้หาตัวอย่างของโลหะมา5ชนิดนักเรียนส่งการบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะไปทบทวนกันว่าโลหะนะคะคืออะไรแล้วก็ ตัวอย่างนะคะของโลหะที่วันนี้เราจะนำมาให้นักเรียนดูกันว่ามีอะไรบ้างจริงๆแล้วนักเรียนทำการบ้านมาแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ครูจะพาไปทบทวนนะคะถึง คุณสมบัติของโลหะว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ตัวอย่างของโลหะด้วยนะคะไปดูกันค่ะ
ซึ่งวัสดุประเภทโลหะนะคะก็คือวัสดุที่เรานะคะได้จากการอะไรเอ่ยถลุงสินแร่ต่างๆนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กนะคะหรือว่าจะเป็นพวกทองแดงอลูมิเนียมเหล่านี้เป็นต้นค่ะ สำหรับในส่วนของประเภทของโลหะนะคะเราก็จะสามารถแบ่งได้2ประเภทก็คือวัสดุที่เป็นประเภทเหล็กนะคะกับโลหะนะคะที่ไม่ใช่เหล็กนั่นเองนะคะซึ่งโลหะจะแบ่งเป็น2อย่างนะลูกเป็นเหล็กกับแบบที่ไม่ใช่เหล็กค่ะ สำหรับคุณสมบัติของโลหะจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือตัวอย่างของโลหะนะคะ ชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กทองแดง อลูมิเนียม เงินนะคะ แล้วก็รวมถึงทองด้วยนะคะ เหล่านี้ก็คือเป็นตัวอย่างของโลหะนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนคะแล้วนักเรียนคิดว่าโลหะเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีเยอะหรือเปล่านะคะ เช่นเวลาที่เราออกไปสถานที่ต่างๆ เราก็อาจจะพบวัตถุนะคะ หรือว่าวัสดุต่างๆนะคะ เราเคยสังเกตบ้างไหมว่าอะไรเป็นโลหะ หรือว่าอะไรที่ไม่ใช่โลหะบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นวันนี้ครูนะคะก็ได้ออกมาที่ร้านไอติมยักษ์นะคะที่พัทยา เดี๋ยวครูก็จะพานักเรียนไปดูซิว่าที่ร้านไอติมยักษ์เนี่ยจะมีอะไรบ้างที่เป็นโลหะ เราจะหาโลหะกันเจอหรือเปล่า สิ่งที่นักเรียนเห็นกันอยู่ตรงนี้นักเรียนคิดว่าเป็นโลหะหรือว่าไม่ใช่โลหะ หรือว่ามันเป็นอะไรคะ หรือว่าเป็นปูนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาโลหะกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปตามหาโลหะกันในร้านไอติมยักษ์พัทยากันดีกว่า ว่าเขาใช้โลหะในการทำอะไรบ้าง ไปค่ะ ไปดูกัน ค่ะนักเรียนก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมลูกว่าที่นี่นะคะที่ร้านไอศกรีมยักษ์ที่พัทยาเนี่ยมีโลหะอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนี่นะคะจะเป็นปูนนะคะ แต่เชื่อว่าข้างในเนี่ยก็ต้องมีโลหะที่เป็นโครงสร้างอยู่แน่นอนนะคะ ที่พามาให้ดูวันนี้คืออะไรจะสื่อให้นักเรียนเห็นว่าโลหะเนี่ยเขาอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะที่บ้านหรือว่าการที่นักเรียนออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะได้เจอโลหะอยู่แล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยเรารู้จักกับโลหะแล้ว รู้จักคุณสมบัติของโลหะแล้ว รู้แล้วว่าโลหะเนี่ยเขาจะอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ เป็นวัสดุที่มีความจำเป็นหรือว่าเป็นวัตถุที่มีความจำเป็นนะคะ กับพวกเรา ทีนี้ในเรื่องของกรดกับเบสนะคะเขาเวลามาทำปฏิกิริยากับโลหะเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปสรุปผลการทดลองนะคะ หรือว่าไปดูการทดลองนี้เลยนะคะ เป็นการทดลองการเกิดปฏิกิริยานะคะของกรดกับเบสนะคะ ที่มีต่อโลหะนั่นเองค่ะ ไปค่ะ ไปดูการทดลองกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนแล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงการทดลองนะคะที่จะทำให้เรารู้ว่า เมื่อนำกรดนะคะสารละลายที่เป็นกรดกับสารละลายที่เป็นเบสเนี่ยไปทดสอบกับโลหะดูซิว่าจะเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นที่การทดลองแรกก่อนเลยซึ่งเป็นการทดลองนะคะโดยการนำกรดนะคะที่มีชื่อว่ากรดไฮโดรคลอริกนะคะซึ่งมีคุณสมบัติเป็นกรดนั่นเองไปทดสอบกับ โลหะทั้งหมด4ชนิดนะคะซึ่งโลหะชนิดแรกเนี่ยก็คือสังกะสีนะคะส่วนโลหะชนิดที่2ก็คือแผ่นอลูมิเนียมนะคะ3ก็คือตะปูเหล็กแล้วก็สุดท้ายก็คือทองแดงซึ่งทั้ง4ชนิดนี้นะคะก็เป็นโลหะหมดเลยนะคะซึ่งแผ่นสังกะสีกับอลูมิเนียมเนี่ยลูกเขาจะมีลักษณะเป็นสีเงินนะคะแล้วก็มีลักษณะเป็นมันวาวด้วยนะคะแล้วก็ตะปูเหล็กนักเรียนรู้จักอยู่แล้วส่วนทองแดงนะคะก็จะมีลักษณะนะคะเป็นของแข็งนะคะสีแดงอมส้มแล้วก็มีลักษณะมันวาวเหมือนกันซึ่งวิธีการทดลองนั้นเราทำอย่างไรนะคะวิธีการทดลองตามภาพนี้เลยลูกเรานะคะก็ได้นำของแข็งนะคะหรือว่าโลหะทั้ง4ชนิดนี้นะคะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนำไปใส่ในหลอดทดลองหลังจากนั้นก็เทสารละลายกรดไฮโดรคลอริกค่ะลงไปทั้ง4หลอดทดลองเลยเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้แล้วสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนักเรียนเห็นไหมคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ค่ะ จากการทดลองนะคะนักเรียนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะที่สามารถเห็นเกิดขึ้นได้ชัดเจนมากเลยนั่นก็คืออะไรคะนักเรียนเห็นฟองแก๊สนะคะเกิดขึ้นเมื่อมีการนำเอาสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะคะเทลงไปใน โลหะนะคะ4ชนิดเลยนะคะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมาดูที่ผลการทดลองกันเลยนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะคะของอะไรเอ่ยอันแรกนะคะก็คือสังกะสีนั่นเองนะคะแล้วก็ตะปูเหล็กนักเรียนสังเกตเห็นว่าจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นนะคะทันทีเลยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลยการเกิดฟองแก๊สเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือเปล่านักเรียนจำได้ไหมคะการเกิดฟองแก๊สนะคะก็แสดงให้เราเห็นว่าเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองนะคะส่วนในอย่างอื่นนะคะก็คืออลูมิเนียมนะคะก็คือมีฟองแก๊สเกิดขึ้นเช่นเดียวกันแต่ว่าเกิดขึ้นน้อยมากแล้วก็เกิดขึ้นช้าๆส่วนของทองแดงนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าโลหะ4ชนิดนี้นะคะส่วนที่มีผลนะคะในการเกิดปฏิกิริยาเคมีกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกคืออะไรบ้างนั่นก็คือแผ่นอลูมิเนียมนะคะตะปูเหล็กแล้วก็แผ่นสังกะสีนั่นเองค่ะ แล้วสำหรับการทดลองที่2นะคะก็เป็นการทดสอบนะคะการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารละลายเบสนะคะกับโลหะบ้างเมื่อสักครู่นี้นะคะเราดูการทดลองในส่วนของกรดนะคะไฮโดรคลอริกกับโลหะไปแล้วนักเรียนก็ได้เห็นผลการทดลองแล้วส่วนการทดลองที่2ค่ะก็เป็นการทดลองในส่วนของเบสบ้างนะคะเราเปลี่ยนจากสารละลายกรดไฮโดรคลอริกค่ะมาเป็นเบสนะคะที่ชื่อว่าสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ทำการทดสอบกับโลหะ4ชนิดเหมือนเดิมเลยนั่นก็คือแผ่นสังกะสีแผ่นอลูมิเนียมนะคะตะปูเหล็กแล้วก็ทองแดงนะคะเราทำการทดลองเหมือนเดิมเลยลูกใส่โลหะทั้ง4ชนิดนี้ลงไปในหลอดทดลองตามภาพเลยหลังจากนั้นเราก็เทสารละลายนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปแล้วก็สังเกตว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะจากการทดลองนี้นะคะถ้านักเรียนสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นก็คือเกิดฟองแก๊สเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะโดยที่อันแรกเลยนะคะก็คือสังกะสีนะคะก็จะเกิดฟองแก๊สช้าๆและก็ในปริมาณที่น้อยด้วยอันที่2นะคะก็คือแผ่นอลูมิเนียมนะคะคือจะเกิดฟองแก๊สขึ้นทันทีเลยแล้วก็เกิดขึ้นในปริมาณมากส่วนตะปูเหล็กไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในส่วนของทองแดงก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันค่ะ จากการทดลองทั้ง2การทดลองนะคะที่การเกิดปฏิกิริยาของกรดแล้วก็การเกิดปฏิกิริยาของเบสนะคะที่มีต่อโลหะนักเรียนเห็นไหมลูกนักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่าโลหะชนิดใดบ้างนะคะที่ทำปฏิกิริยากับกรดแล้วก็โลหะชนิดใดบ้างที่ทำปฏิกิริยากับเบสนะคะไปดูกันเลยค่ะจากการทดลองของเรานะคะนักเรียนจะเห็นว่าสังกะสีนะคะอลูมิเนียมแล้วก็ตะปูเหล็กจะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกนะคะแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็นฟองแก๊สนั่นเองนะคะส่วนสังกะสีแล้วก็อลูมิเนียมนะคะก็จะทำปฏิกิริยากับเบสหรือว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งก็ได้ปฏิกิริยาเป็นฟองแก๊สเช่นเดียวกันค่ะ สรุปว่านะคะการเกิดปฏิกิริยานะคะของกรดกับเบสนะคะเมื่อทำปฏิกิริยากับโลหะเนี่ยก็จะได้ผลิตภัณฑ์นะคะเป็นเกลือของโลหะบวกกับแก๊สไฮโดรเจนเหมือนกันเลยนะคะทั้งสองอันไม่ว่าจะเป็นกรดหรือว่าเป็นเบสนะคะเมื่อผสมกับโลหะแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเราจะได้เกลือของโลหะแล้วก็แก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ แล้วก็เมื่อเบสนะคะเหมือนกันเลยนะคะสำหรับสรุปผลการทดลองเมื่อเบสนะคะทำปฏิกิริยากับโลหะนะคะก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือของโลหะนะคะแล้วก็แก๊สไฮโดรเจนเหมือนกันฟองแก๊สที่นักเรียนเห็นนะคะก็คือแก๊สไฮโดรเจนนั่นเองยกตัวอย่างเช่นนะคะเราผสมนะคะโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะกับสังกะสีซึ่งเป็นโลหะนะคะผลิตภัณฑ์ที่ได้เราก็จะได้แก๊สไฮโดรเจนแล้วเราก็จะได้ โซเดียมซิลิเกตนะคะก็คือเป็นเกลือของสังกะสีนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะทีนี้พอเรามาดูในชีวิตประจำวันกันบ้างนักเรียนจะเห็นการเกิดปฏิกิริยาของกรดเบสกับโลหะในชีวิตประจำวันของเราได้จากตรงไหนบ้างนะคะนักเรียนเคยเห็นน้ำส้มไหมลูกน้ำส้มที่มีช้อนนะคะโลหะแช่อยู่เวลาเราไปทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเคยเห็นไหมคะซึ่งช้อนโลหะเนี้ยเวลาไปแช่ในน้ำส้มนะคะซึ่งน้ำส้มเนี้ยเป็นน้ำส้มสายชูนะคะซึ่งน้ำส้มสายชูเป็นกรดแอซิติกนะคะที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนโลหะบางชนิดด้วยนะคะดังนั้นนักเรียนคิดว่าถ้าเราเอาช้อนโลหะเนี่ยไปแช่ในน้ำส้มสายชูเป็นเวลานานๆเนี่ยจะเกิดอันตรายหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือเกิดเป็นอันตรายแน่นอนเพราะว่าน้ำส้มสายชูอย่างที่ครูบอกแล้วว่ามันเป็นกรดแอซิติกนะคะซึ่งมันสามารถที่จะกัดกร่อนโลหะได้ดังนั้นเวลาที่เราไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะตามร้านต่างๆเราก็ควรจะสังเกตด้วยว่าเขาใช้ช้อนโลหะหรือว่าใช้ช้อนที่ทำจากวัสดุอื่นเช่นกระเบื้องหรือว่าพลาสติกแบบนี้จะถือว่าเป็นการใช้วัสดุที่ปลอดภัยมากกว่านั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราเคยเห็นก็คือลูกโป่งลูกโป่งที่ลอยได้ลูกเขาเรียกว่าลูกโป่งอะไรคะลูกโป่งสวรรค์ใช่ไหมคะซึ่งการบรรจุแก๊สนะคะไฮโดรเจนเข้าไปนะคะเพื่อที่จะทำให้ลูกโป่งลอยได้เนี่ยมันเป็นการเกิดปฏิกิริยาระหว่างเบสนะคะกับโลหะซึ่งทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนขึ้นเมื่อเรานะคะนำไปบรรจุในลูกโป่งเนี่ยสามารถทำให้ลูกโป่งลอยได้เกิดความสวยงามแต่ว่าก็มีอันตรายค่ะเพราะว่าแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยเขาเป็นแก๊สที่สามารถที่จะติดไฟได้ดังนั้นถ้าเรานะคะ เล่นหรือว่าใช้ลูกโป่งนะคะแบบไม่ปลอดภัยเอาไปใกล้ไฟอะไรเงี้ยก็จะทำให้เกิดการระเบิดได้เป็นอันตรายกับชีวิตของเราได้ดังนั้นนะคะในส่วนของความรู้นะคะในเรื่องของปฏิกิริยานะคะของกรดกับเบสนะคะที่เกิดขึ้นกับโลหะเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำความรู้เนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็คงจะมาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้ในเรื่องของ การเรียนรู้นะคะในเรื่องของปฏิกิริยาของกรดกับเบสนะคะที่มีต่อโลหะนั่นเองก็หวังว่านักเรียนนะคะจะมีความรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แล้วก็สำหรับงานในวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ หานะคะตัวอย่างของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะระหว่างกรดกับโลหะมาจำนวน 2 ตัวอย่าง แล้วก็ตัวอย่างของปฏิกิริยาเคมีระหว่างเบสนะคะกับโลหะมาจำนวน 2 ตัวอย่างเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนำมาส่งได้เลย งานนี้มีคะแนนเช่นเคยค่ะ 5 คะแนนนะคะ ครูรออยู่นะคะ มาส่งได้เลยค่ะ